เจริญสุขท่านสาธุชนทั้งหลาย ในวันพระนี้ จักได้นำสารธรรมข้อคิดในทางพระพุทธศาสนา มาสนทนากับท่านสาธุชนอีกวาระหนึ่ง เนื่องจากในช่วงนี้เป็นเทศกาลตรุษจีน ซึ่งคนไทยเชื้อสายจีน หรือไม่ได้เชื้อสายจีน แต่ สามารถที่จะถือเอาสาระสำคัญในเทศกาลนี้ไปประพฤติปฏิบัติก็ได้ตระหนักถึงความสำคัญในเทศกาลตรุษจีนนี้ในส่วนของ หลักธรรมหรือข้อปฏิบัติที่ สามารถที่จะเชื่อมโยงกับทางพระพุทธศาสนาได้นั้น เราสามารถที่จะพิจารณาได้นั่นก็คือว่า ในเทศกาลตรุษจีนนี้ต้องบอกว่าเป็นเทศกาลแห่งความแสดงความกตัญญูกตเวที เนื่องจากว่าเป็นเทศกาลที่บุตรหลานลูกหลานนั้นจะต้องลำลึกนึกถึงผู้มีอุปการะคุณ ในทางพระพุทธศาสนาเราสอนกันว่า ให้เรานึกถึงคุณพ่อคุณแม่ซึ่งเป็นผู้ให้กำเนิดเกิดชีวิตเรามาเป็นลำดับแรก ต่อไปก็ลำลึกนึกถึงบุญคุณของครูบาอาจารย์ ผู้ที่ถ่ายทอดวิชาความรู้ให้กับเราทำให้เราสามารถที่จะนำวิชาความรู้นั้น ไปประกอบสัมมาอาชีพและรักษาตัวรักษาอาชีพนั้นๆได้ ลำดับต่อไปก็ลำลึกนึกถึงผู้มีอุปการะคุณ ในชีวิตของเรา นะเพราะงั้นในเทศกาลตรุษจีนเนี่ยเบื้องต้นเลยเนี่ยหลักธรรมที่ตรงที่สุดนั่นก็คือว่าเป็นเทศกาลแห่งความ กตัญญูกตเวทีเราต้องแสดงออกถึงความกตัญญูคือรู้คุณและกตเวทีก็คือตอบแทนคุณท่าน ลำดับถัดมานั้นก็คือเป็นการแสดงความเคารพกราบไหว้ โดยเฉพาะในเทศกาลตรุษจีนนี้ สิ่งที่เราจะต้องเคารพกราบไหว้ก็คือบรรพบุรุษของเรา เนื่องจากว่าเรามีวันนี้ได้เนี่ยต้องย้อนกลับไปดูว่าในอดีตนั้นเราก็มีต้นตระกูลหรือบรรพบุรุษของเรานั้นได้ถ่ายทอดได้ส่งต่อจนกระทั่งมาถึงรุ่นของพวกเราเองเพราะงั้น เราได้รับคุณูปการจากส่วนนี้แล้วเนี่ยเราก็ควรที่จะได้น้อมรำลึกนึกถึงว่าสิ่งที่ท่านได้ก่อร่างสร้างวงตระกูลกันมา ก็จะทำให้ เราสามารถที่จะรู้ต้นตอแล้วก็นำข้อคิดข้อปฏิบัติแล้วก็พัฒนาต่อยอดให้มีความเจริญมั่นคงต่อไปนี่คือ หลักธรรมในส่วนที่สองเรียกว่าแสดงความเคารพหรือการกราบไหว้บรรพบุรุษ ส่วนที่สามนั่นก็คือว่าเทศกาลตรุษจีนถ้าจะบอกว่าเป็นเทศกาลปีใหม่ก็ว่าได้เพราะเป็นเทศกาลแห่งการอวยพรนั่นก็คือว่าเทศกาลตรุษจีนเนี้ยก็จะเปรียบเสมือนกับช่วงปีใหม่ก็มีการอวยพรกันสำหรับผู้สูงอายุก็อวยพรให้กับผู้ที่ อ่อนอาวุโสกว่าพวกบุตรหลาน ส่วนผู้ที่อายุน้อยกว่าก็ไปอวยพรผู้หลักผู้ใหญ่บรรพบุรุษของเราที่ยังมีชีวิตอยู่ให้ท่านแข็งแรงให้ท่านมีความเข้มแข็งอย่างนี้เป็นต้นเพราะงั้นในเทศกาลตรุษจีนเนี่ยต่อมาก็คือว่าเป็นเทศกาลในการอวยพร ลำดับต่อไปเนี่ยต้องบอกว่ามีความสำคัญอย่างยิ่งนั่นก็คือว่า เป็นเทศกาลที่เราจะได้เริ่มต้น ชีวิตใหม่ ในปีที่ผ่านมาในช่วงที่ผ่านมาจะเป็นอย่างไรก็ตามเราก็เริ่มวางแผนชีวิตใหม่ว่า ในปีใหม่ต่อไปเนี่ยเราจะทำให้ดีกว่าเดิม ด้วยการตั้งเป้าหมายให้สูง โดยการ คิดบวกให้มากที่สุด อันหนึ่งอันใดที่เป็นคุณเป็นประโยชน์กับตัวเราเองเราก็ทำต่อไปอันหนึ่งอันใดที่มันสุ่มเสี่ยงต่อการที่จะก่อให้เกิดความเสื่อมเสียต่อตัวเราเองแล้วก็วงตระกูลต่อไปเนี่ยเราก็ต้องงดเราก็ต้องละในส่วนนั้นเพราะงั้นหลักธรรมคร่าวๆที่เกิดในเทศกาลตรุษจีนเนี่ย ก็มีเรื่องของความกตัญญูกตเวที เรื่องของการกราบไหว้ซึ่งเป็นเรื่องของความการแสดงความเคารพต่อบรรพบุรุษ เรื่องของการอำนวยอวยพรในช่วงเทศกาลปีใหม่ ให้มีความโชคดีมั่งคั่งร่ำรวยเป็นต้น แล้วก็การเริ่มต้นชีวิตใหม่ต่อไปเพราะงั้นในช่วงเทศกาลตรุษจีนนี้ขออำนวยอวยพรให้ทุกๆท่านมีความร่มเย็นเป็นสุขสมความมุ่งมา่ปรารถนาและก็ตั้งเป้าหมายชีวิตเพื่อที่จะใช้ชีวิตให้อย่างมีความสุขมีความสงบแล้วก็ประสบความสำเร็จสืบต่อไปขออำนวยพร